เอาละแล้ววันนี้เราอยู่กับ map Dead Mines เราไม่ได้เดินทางด้วยรถไฟแล้วนะ เราเดินทางด้วย เออรถไฟเหมือง ใช่ มันเป็นรถไฟที่แบบเหมือนรถไฟใน Minecraft อะ เออ ไปเราเริ่มเกมเลยนะ หนึ่งคนก็พอละ โอเค มาเรียบร้อยแล้ว นี่เรามี pickaxe หนึ่งอัน เอาไว้ทำอะไรได้บ้างวะ เอออ๋อดาบฟรี ดาบ ไม่ได้ดาบ อ๋อไว้ฟันได้นะ แล้วนี่อะไร กระป๋องน้ำมันเหรอ โอเคเรามี แล้วได้แล้วทำไงนี่ เป็นไง เราต้องเติมน้ำมันด้วยไหมเนี่ย เติมไงอะ เติมไง อ๋อ นี่นี่โอ้เติมช้าอยู่นะเนี่ย เขาบอกว่าทำลายหินด้วยขวานของคุณโอเคเราต้องทุบ ทุบยังไงอะ ทุบ ทุบ โอ้ยยากว่ะทำไมมันยากขนาดนี้ โอ้ยกดกดกดอ้ายเมื่อยมือเว้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันยากจังวะ โอเคครั้งสุดท้ายแล้ว โอเคเรียบร้อย โอ้ยากเย็นว่ะโอเคเราต้องออกเดินทางก่อนนะ ไป โอ้เราวิ่งได้ด้วยเนี่ยมีปวดปุ่มวิ่งด้วยเฮ้ยเดินทางเร็วอยู่ เออเราได้หินมาแล้วเอาไว้ทำอะไรได้วะเนี่ย เอ้ยมันมีอะไรบ้างวะในเหมืองนี่เนี่ยเอ้ยทางแยก เบรกเบรกเบรก โอ้ มีอะไรบ้างวะ มันจะมีซอมบี้หรือเปล่าเอ้ยเจอ ขุดได้ไหม โอ้โหต้องมาขุดอย่างนี้อีกละ กูไม่ชอบการขุดอย่างนี้เลย โอ้โหเดี๋ยวขอขุดก่อนแล้วกันนะโอเคได้หินหินธรรมดาแล้วทางนี้มีอะไรบ้างวะ เออทำไมตัวเราส้มอย่างนี้อ๋อวิ่งได้ก็ไม่รู้มันมีความหิวด้วยนะเพิ่งจะเห็น หินธรรมดาเราไม่ขุดดีกว่าเราไปเลย ไปหารถไฟของเรากันเลยดีกว่าเราจะออกเดินทางแล้ว แล้วนี่คืออะไรโอ้ยใครวะเนี่ย ถ้าคุณต้องการคีย์การ์ดฉันให้ฉันมีหินอีกสามก้อน โอเคเราต้องหาหินให้มันหรือเปล่า โอ้โหแล้วคือต้องมาขุดอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ อ๋อกดค้างได้ก็ไม่บอกโอ้โหแล้วคือ ผมกดแบบกดจิกจิกจิกเลยอ่ะมันกดค้างได้โอ้ โอ้โหเพิ่งจะรู้อีก โอเค ว่าได้หินไม่ธรรมดาเหรอ เออให้เขาเลยไหมเราต้องเอาหินให้เขาอะหินอันนี้ก็ได้มั้งแล้วก็ให้หินเขามาแล้ว เออเราก็ได้คีย์การ์ดมานะนี่เป็นคีย์การ์ดอย่างนี้ โอเคเราต้องไปต่อ ใช้คีย์การ์ดเพื่อเปิดประตูโอเคเรียบร้อยแล้วก็ต้องเดินทางต่อแล้วสินะ จะมีอะไรหรือเปล่าโอ้ยอะไรอะลาวาเหรอ โอ้โหมีลาวาด้วยนะ เฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้ นี่คืออะไรอะ อุ้ยโดนโดนลาวา เปิดล็อกอ๋อเราเปิดได้อุ้ยมีแฮมเบอร์เกอร์แล้วเราเอาไงนี่ อ๋อหยิบได้เลย ไปออกเดินทางเฮ้ยเจอร้านค้าด้วยตอนนี้เชื้อเพลิงแล้วเออทำไมไปอย่างนั้นนะ เฮ้ยเรายังไม่ซื้อแล้วกันรถไฟเราไปก่อนละไป อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยมีไขควง แร่แร่แร่เป็นแร่เลย อะไรอ่ะโอ้ต้อง game pass เออเราขุดได้ไหมเฮ้ย ซอมบี้ อืม โอ้ยจะตาย วิ่งก่อนแล้ว ไปแล้ว ไม่สู้ ไปรถไฟ โอ้ยจะตายเลยแล้วก็ไปดิ เฮ้ย ไปดิเอ้ย เออ ไป เรามาเปิดตู้ล็อกเกอร์กันนะ ตอนนี้เรายังไม่มีอะไรกิน เออ มีเงิน มีแฮมเบอร์เกอร์ ไปอยู่ห้อง เดี๋ยวมีซอมบี้อีกแน่เลย นั่นไง โอ้ยมันโอ้โห มีซอมบี้ดักทางด้วย โอ้ซอมบี้ โอ้โหทำไมต้องมาทำงานเหมืองซอมบี้นี่ด้วยวะ โอเค เจอร้านค้าตรงนี้นะ อันนี้ใครเนี่ย ยืนแอคเชียว เออ มีปืน ปืนกี่บาทครับ ถามเขาสิ เฮ้ ไอเทมนี้คุ้มค่าเท่าไหร่ โอเค uncommon rock ประมาณสามสิบบาท ฉันต้องการขายเท่านี้ โอเค เราต้องซื้อน้ำมันหกสิบ ซื้อไว้เผื่อ โอเค งั้นเราก็เติมไว้รอ เติมไป เฮ้ย เราเติมแค่นี้ก่อน เราเก็บไว้เติมอีก เราต้องออกเดินทางต่อแล้วแหละ เออทำไมร้านค้ามันขายใกล้กันขนาดนี้วะ เฮ้ย เราต้องการเข้าตรงนี้ เออ มีอะไรหรือเปล่านะ ซอมบี้มีป่ะ เฮ้ย ไม่มีซอมบี้ ขุดได้ไหม ขุดได้ปะ ขุดได้ ขุดได้ สวยดิ งานนี้สวย โอเค ผมก็ได้เห็นผิดปกติแล้วก็เห็นธรรมดา เออ โอเค แล้วเราก็เดินทางต่อแล้วกันนะ คงน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ มีอะไรหรือเปล่าครับอุ้ย มีเงินไป เออ มีอะไรหรือเปล่าวะ เอ้ย เจอร้านค้า ไหนลองแวะดูสิ ร้านค้ามีอะไรหรือเปล่า ซื้อ โอ้ นี้เท่าไหร่อ่ะ โอ้โห อะไรร้อยยี่สิบห้าเลยนะ เรายังไม่มีเงินพอ โอ้ย นี่เจอ เจอเงิน ขโมย ขโมย ขโมยเงิน โอเค เราขโมยเงินเขานะ อย่าไปหาทำนะ ขโมยเงินนะ เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ โอ้โห เฮ้ย เราซื้ออาวุธปืนมา โอเค เรียบร้อย อาวุธอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่นี่ เฮ้เห็นนี่ก็สวย เดี๋ยวขอขายหินก่อนนะ ขายหินก่อน อืม ขายไป แล้วก็อีกอันหนึ่งอะหินอะ หิน หิน อ่ะ แล้วได้มาร้อยสิบห้าบาท โอเค แล้วงั้นเราก็ เอ้ย ไอ้รถไฟเนี่ยเฮ้ย แมงมุมเฮ้ย มันจะกระโดดกัด โอ้ย เราจะเจออะไรอีกมากมายนะเนี่ย ตอนนี้กระสุนเรามีอุ้ยหนึ่งร้อยเลยว่ะ โคตรเยอะ เดี๋ยวขอเปิดล็อกเกอร์ของเขาดูก่อนแล้วกัน มีอะไร เจอเงิน โอเค มีแค่นี้ ไป เติมเชื้อเพลิงไว้ก่อน ขอซื้อไอเชื้อเพลิงไว้ก่อนนะ ซื้อไว้เผื่อเราอาจจะได้เติม เฮ้ยเราลองตีพวก monster ตัวนี้ดิ พวกแมงมุมอะไรเนี่ย โอ้ยแมงมุมกัด กูจะกลายเป็นสไปเดอร์แมนแล้ว ไป โอ้ไม่กล้าตีมันวะ เออ ในนี้มีพวกเงินไหม เปิดดูสิ โอ้นี่ไง มีเงินเบอร์เกอร์ด้วย เดี๋ยวเรามาแวะเหมืองตรงนี้ก่อนนะ มีอะไรหรือเปล่าโอ้ซอมบี้ก่อนเลย ยิงยิงยิงโอ้ยยิงมันยิงมัน โอ้ย อย่าเข้ามาโอ้ทำไมยิงไม่โดนเลยวะเนี่ย โอ้ดาบฟันก่อน เออสวย มีพวกแร่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอเคลองขุดไว้ว่ามีแมงมุมอยู่ตรงนั้นด้วย เราไม่สนเราจะขุด ขุดขุดแบบไม่สนใจ โอ้ยแมงมุมมา อุ้ยมันไม่กัดด้วยว่ะ สงสัยผมจะเป็นสไปเดอร์แมนแล้วมันก็เลยไม่กัด โอเคโอ้ย แมงมุมกัดทำไมวะ ฮะ ยิงก่อน โอ้ยเอ้ยยิงยากว่ะ นี่นี่นี่ยิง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 สวย ไปออกเดินทางได้ เอ้ยเดี๋ยวขายหินก่อน อืม ขายหินด้วยครับ โอ้ยแมงมุมนี่มัน เอ้ยจะตาย อืมไปแล้ว โอ้โห กัดกัดแรงเชียว มีใยแมงมุมอะไรด้วยวะ ว่าจะตายวะเฮ้ยอะไรอะเฮ้ย ฮะ แมงมุมยักษ์ เฮ้ย แมงมุมยักษ์ พวกเราต้องสู้กับมันเหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ย ยิงยิงยิงโอ้ เอ้ยอย่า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 ทำ เราต้องทำไงอ่ะอ๋อนั่นนั่นนั่นต้องวิ่งไป โอ้ย ทำทำไมวะโอ้ย ยิงยิงยิงสวย ยิงยิงโอ้ย เออ อย่าทำอย่างนี้ มันพ่นรัวๆเลย ยิงไว้เออสวย โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห หลบได้ไหม มันจะตาย ขอไปหลบด้านนอกก่อนได้ปะโอ้โห ทำไงเนี่ย ต้องสู้กับมันเนี่ย เออ ยิงยิงยิง สวยสวย ไปต่อ สวย โอ้ยมัน อะไรเนี่ย ยิง โอ้ย ยิงยิงยิงโอ้ เมื่อมันเหลือแปดร้อยแล้ว วิ่งไปยิง อ๋อ โอ้ยนอ ยิงก่อน สวย ไป เลือดเหลือห้าร้อย อุ้ยอุ้ย เออ มาดิ โอ้เออตาย โอ้ โอ้ ตายเลย โอ้โหแมงมุมยักษ์อะไรวะเนี่ยกลายเป็นสไปเดอร์แมนยักษ์แล้วกูโอเคฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะ ไปเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายครับ